สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หน้างานคุณจิรยานะคะ อยู่บ้านดอนอาราง ตอนนี้เรามาดูหน้างานนะคะ เตรียมทำหลังคานะคะ เป็นงานต่อไปนะคะ พอดีช่วงนี้ช่างติดภารกิจนะคะ เก็บงานสียังไม่เรียบร้อย แล้วก็ไปทำนานะคะ บางส่วนนะคะ ตอนนี้ก็ รอทีมงานนะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะวันนี้ วันนี้เราก็เดินดูงานนะคะ ทุกไซต์นะคะ วันนี้หน้างานอยู่เสิงสางเราก็ไปติดบัวนะคะ ก็พยายามแบ่งลูกน้องลงให้ครบทุกหน้างานนะคะ จะได้เสร็จตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกท่านเดี๋ยว ปุญญดาจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมอีกเป็นครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ